สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรายการพลังงานวันนี้นะคะพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะเราพบกันนะคะทุกวันอาทิตย์ค่ะ สิบเก้านาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทาง TNN สองค่ะและที่สำคัญรายการของเรานะคะพลังงานวันนี้เป็นรายการที่จะสื่อสารให้ความรู้ความเข้าใจเรื่องของพลังงานค่ะและก็วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องของความพร้อมนะคะในด้านพลังงานของประเทศไทยในการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนโดยผู้ที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเรานะคะท่านดรปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์ค่ะประธานกรรมการมูลนิธิพลังงานเพื่อสิ่งแวดล้อมนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาสนทนากับท่านค่ะ
หลายทีมต้องฝ่าฟัน กว่าจะมาถึงจุดนี้ ทุกทีมต้องการพลังสนับสนุนที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมไหน เราจะเป็นพลังสนับสนุนให้คนไทยเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลระดับโลก อย่างมีความสุข กลุ่มปตท.ผู้สนับสนุนหลักการถ่ายทอดสดในประเทศไทย
และในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราก็ได้รับเกียรติอย่างยิ่งค่ะจากท่านดรปิยสวัสดิ์ อัมระนันทน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณออนมา
ค่ะเรียนถามท่านดรปิยสวัสดิ์นะคะว่าเดี๋ยวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วนะคะในภาพรวมของทั้งอาเซียนนะนะสถานการณ์พลังงานของภูมิภาคนี้เป็นยังไงบ้างคะท่านคะ
ที่ที่จริงแล้ว เอ อี ซี เนี่ยผมไม่ได้ตื่นเต้นกับมันเท่าไหร่หรอกนะ ในเรื่องของพลังงานเนี่ยมันค่อนข้างจะเปิดอยู่แล้วการซื้อการขายไฟฟ้าการซื้อขายน้ำมันเนี่ยมันไม่ได้มีภาษีหรือข้อจำกัดอะไร
อะไรพิเศษขึ้นอืม
ไฟฟ้านี่ก็เป็นข้อจำกัดเรื่องของสายไฟฟ้า มันก็ไม่เกี่ยวกับ เอ อี ซี
ค่ะ
และไอ้ระบบไฟฟ้าที่จะเชื่อมโยงกันระบบแก๊สที่จะเชื่อมโยงกันเนี่ยก็เป็น สิ่งที่มีการพูดคุยกันมาเป็นเวลานานแล้วแต่มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของแต่ละประเทศมันจะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติจากการ พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศต่างๆใน ในอาเซียนนะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ย ถ้าพูดถึง อาเซียนด้วยกันเองแล้วเนี่ย มันก็ มีทั้งประเทศที่ส่งออกน้ำมันส่งออกพลังงาน และประเทศที่นำเข้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์มันก็สามารถที่จะประสานกันได้ได้ดีพอสมควรนะ เพราะว่าไทยฟิลิปปินส์ เขมรเป็นผู้นำเข้าพลังงานสุทธิ
ค่ะ
ส่วนประเทศอื่นก็เป็นอ้อสิงคโปร์ด้วย ประเทศอื่นเป็นผู้ส่งออกพลังงานสุทธิเพราะฉะนั้นในขณะนี้เราก็เห็นอยู่แล้วว่า
ค่ะ
เราก็นำเข้าแก๊ส เรานำเข้าน้ำมันอาจจะประเทศเพื่อนบ้านเรานำเข้าไฟฟ้า จากประเทศลาวแล้วต่อไปก็อาจจะนำเข้าจากพม่าเรานำเข้าแก๊สจาก พม่า
ค่ะ
ต่อไปในอนาคต ก็เป็นไปได้ว่าเราจะสามารถพัฒนา แหล่งแก๊สในอินโดนีเซียต่อท่อเข้ามานำเข้ามาได้ ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็คือสิ่งที่ ที่จะเกิดขึ้น ในเรื่องของการซื้อขาย น้ำมัน และแก๊สก็เป็นเป็นเรื่องปกติที่ ที่จะเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ได้เป็นข้อเสียเปรียบที่เราจะต้องไปพึ่งพาเขาหรือทำให้ศักยภาพด้านพลังงานของเราน้อยกว่าเขาใช่ไหมคะท่านคะ
เอาเอางี้ดีกว่าถ้าเผื่อเราไม่นำเข้าจากเขาเนี่ยเราต้องนำเข้าจากที่อื่น
ค่ะ
ถ้าเราไม่นำเข้าแก๊สจากพม่าวันนี้ หรือต่อไปในอนาคตเราไม่นำเข้าแก๊สจากอินโดนีเซีย นะครับ เราก็ต้องไปนำเข้าแก๊สจากที่อื่นอาจจะเป็นแก๊สธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี จากตะวันออกกลาง เพราะนั้นเนี่ย มันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะเสียเปรียบตราบใดที่ตราบใดที่ราคา
เป็นความจำเป็น
ซื้อขายเป็นราคาที่ เป็นที่ยอมรับได้นะครับและในกรณีของพม่าเนี่ย ราคาที่ซื้อจากพม่ามันอาจจะแพงกว่า ราคาที่ซื้อจาก ผู้รับสัมปทานในอ่าวไทย แต่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ที่รับได้เพราะว่าถ้าเผื่อเราไม่ซื้อจากพม่า เรานำเข้า แอล เอ็น จี มันก็แพงกว่า ใช่ไหมครับเช่นเดียวกับไฟฟ้า
แต่พูด ค่ะ
ที่เรานำเข้าจาก ประเทศลาวก็ถือว่าเป็นเป็นราคาที่ เป็นเงื่อนไขที่ใช้ได้แต่ในขณะเดียวกันในแง่ของลาวเนี่ย ถามว่าถ้าเบื่อไม่ขายให้ไทยแล้วเนี่ย เขาเอา น้ำไปปั่นไฟฟ้าให้ใครได้ไหมก็ทำไม่ได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของ ของการที่
พึ่งพากันเหรอคะท่าน
พึ่งพาซึ่งกันและกันทั้งสองประเทศ ได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่นะครับ
ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นความได้เปรียบเสียเปรียบเรื่องของพลังงานนะคะแต่ว่าในการต่อยอดนะคะด้วยสภาพสถานการณ์พลังงานที่ประเทศไทยเรามีอยู่เช่นนี้กับประเทศอื่นที่เขามีพลังงานอยู่นะคะ
ครับ
เมื่อเมื่อมีการแข่งขันนะคะในด้านอื่นๆที่ไม่ใช่แค่พลังงานเนี่ยเราควรที่จะเสริมสร้างศักยภาพยังไงของเราเพิ่มขึ้นไหมในเมื่อเรามีข้อจำกัดเรื่องของพลังงานเราอย่างนี้
ไอ้การที่เรามีข้อจำกัดเรื่องของแหล่งปิโตรเลียมในประเทศเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันกลายเป็น สร้างจุดแข็งให้เราเรื่องของพลังงานหมุนเวียนนะ
สร้าง สร้างจุดแข็งเหรอคะ
การที่เรามีน้ำมันและแก๊สจำกัด และเราเป็นผู้นำเข้าพลังงานทางด้านปิโตรเลียมที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไปทุ่มเทเยอะมากในเรื่องของการพัฒนาพลังงานอย่างอื่น โดยเฉพาะพลังงานหมุนเวียน แล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์พลังงาน จะเห็นได้ว่าผมคิดว่าในอาเซียนเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศที่ มีความก้าวหน้าที่สุดอย่างชัดเจน ในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนและจุดนี้จะเป็นจุดแข็งที่ทำนักให้นักธุรกิจไทยสามารถที่จะไปแสวงหาประโยชน์ผลประโยชน์ในการลงทุน ในประเทศ อาเซียนอื่นๆได้ได้ด้วย พลังแสงอาทิตย์พลังงานลม ชีวมวล ไบโอแก๊สทั้งหมดเนี่ย
เราเรานำหน้าทุกประเทศเลยใช่ไหมคะในอาเซียน
ดูจาก นำหน้าชัดเจนเอายกตัวอย่างง่ายๆเลยนะทุกปีเนี่ยในการประชุม รัฐมนตรีพลังงานอาเซียน มันจะมีปีละครั้ง
ค่ะ
แล้วก็จะมีการ ให้รางวัลอาเซียน Energy Award
อืม
รางวัลสำหรับพลังงานหมุนเวียนแล้วก็การอนุรักษ์พลังงาน จะเห็นได้ว่า เป็นเวลาหลายปีอย่างต่อเนื่องเลยนะประมาณครึ่งหนึ่งหรือบางทีมากกว่าครึ่งหนึ่ง ของรางวัลทางด้านพลังงานหมุนเวียน ได้แก่ประเทศไทย
อืม
ทั้งๆที่เราเป็นแค่หนึ่งในหลายประเทศในอาเซียน ส่วนการอนุรักษ์พลังงานเราอาจจะได้ไม่ถึงครึ่งแต่ก็เป็นสัดส่วนที่ ถือว่าสูงพอสมควร
อืมนี่คือตัวชี้วัดหนึ่ง
ตัวชี้วัดหนึ่งแล้วก็ถ้าดูจากโครงการเนี่ยชัดเจนผมคิดว่าเป็นที่รู้ดีเลยว่าในเรื่องของพลังงานหมุนเวียน ประเทศไทยมีความก้าวหน้า มากที่สุดในขณะนี้
มากมากกว่าสิงคโปร์มากกว่าฟิลิปปินส์อย่างนั้นเลยใช่ไหม
ก็ชัดเจนชัดเจนเลยครับแสงอาทิตย์เนี่ยตอนนี้เราก็มีอยู่แล้วทั้งสามร้อย เมกะวัตต์พลังงานลมเราก็มี wind farm ขนาดใหญ่ชีวมวลนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยเราชนะ ขาดลอยนะครับ มันใช้ชีวมวลในการผลิตไฟฟ้าจนแทบจะไม่มีของเหลือแล้ว
คุ้มค่าที่สุดแล้ว
น้ำเสียน้ำเสียน้ำเสียก็ใช้เยอะมาก
อืม
จะมีไอ้จุดที่ ยังไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควรนะก็ก้าวหน้าพอสมควรก็อาจจะเป็นขยะอันนี้ก็เป็นเรื่องของ
ค่ะ อ๋อ
ของการที่จะต้องไปเจรจากับเจ้าของขยะก็คือองค์กร ปกครองส่วนท้องถิ่นที่ ที่อาจจะยังพูดคุยด้วยยากลำบากหน่อยแต่ว่าขยะก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ที่ผมคิดว่าน่าสนใจมากที่เป็นแหล่งพลังงานที่จะนำมาใช้ ในประเทศได้
ค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะท่านผู้ชมคะอย่างที่บอกว่าเวทีอาเซียนนะคะคนไทยสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีแหล่งพลังงานมากมายนะคะแต่เราก็สามารถนะสร้างจุดแข็งในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนได้เดี๋ยวช่วงหน้านะคะจะให้ท่านดรปิยสวัสดิ์ได้บอกนะคะว่าณขณะนี้นะเราเป็นผู้นำแต่นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผู้นำจะทำได้มากกว่าการเป็นผู้นำทั่วไปในเรื่องของพลังงานในเวทีอาเซียนเราควรจะทำอะไรนะคะช่วงหน้าค่ะ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่ ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก
กลับเข้าสู่รายการพลังงานวันนี้นะคะท่านดรปิยสวัสดิ์บอกว่าณขณะนี้ก็คือเราเป็นผู้นำนะคะในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนในเวทีอาเซียนนั่นเป็นเพราะว่าเรามีข้อจำกัดว่าพลังงานเรามีน้อยเราเลยได้ตำแหน่งแชมป์มานี้โดยปริยายหรือเปล่าท่านนะเราต้องดิ้นรนแต่ว่าถ้าเกิดเราเป็นผู้นำแล้วนะฮะมีโอกาสที่จะต่อยอดการเป็นผู้นำเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศเราในในความคิดเห็นนั้นน่าจะดำเนินการยังไงต่อไปคะท่านคะ
เราเราเป็นผู้นำเนี่ยนะเพราะว่าเรามีข้อจำกัดแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยที่ผ่านมารัฐบาลไทยก็ เข้ามาให้การส่งเสริมมากทีเดียว พลังงานหมุนเวียนเนี่ยราคามันอาจจะสูงกว่าพลังงานฟอสซิล
ค่ะ
ไอ้การที่รัฐเข้ามาอุดหนุนช่วยเหลือในรูปแบบต่างๆโดยกองทุนเพื่อส่งเสริมการรักพลังงานเนี่ย มันทำให้ มีการพัฒนาเทคโนโลยีขึ้นมาเยอะแยะเลย และไอ้ต้นทุนที่สูงเนี่ยมันก็ลดต่ำลงมาตามลำดับ ชีวมวลน้ำเสีย หรือว่าในเรื่องของแสงอาทิตย์เนี่ยต้นทุนลดลงมาเร็วมากจนกระทั่งในขณะนี้เนี่ยมันสามารถแข่งขันกับเชื้อเพลิงฟอสซิลได้และอีกอันหนึ่งที่ผมว่าสำคัญมากก็คือ มันมีการให้ ให้ทุนการศึกษาทุ่มเงินไปเยอะมากในการพัฒนาบุคลากร ในการให้สถาบันการศึกษาพัฒนาบุคลากรทางด้านนี้คือบางคนบอกว่าไอ้การศึกษาเมืองไทยเนี่ยมันแย่นะไม่ได้เรื่องเลย แต่ไปดูเรื่องพลังงานเนี่ยผมคิดว่าพลังงานเป็นจุดหนึ่งที่ เราผลิตบุคลากรออกมาได้ ค่อนข้างดีมากนะพลังงานหมุนเวียนนี่ ไปดูสิครับคนที่ทำโครงการต่างๆเนี่ยคนไทยทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
และไอ้จุดเนี้ยคือจุดแข็งที่จะทำให้เราสามารถที่จะ ไปต่อยอดใน ประเทศอาเซียน อื่นได้ เพราะฉะนั้นถ้ามันเปิดเสรีไอ้เรื่องแรงงานเรื่องการลงทุนขึ้นมาเนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเราสามารถที่จะไป ไป พัฒนาได้คือตอนนี้มันก็คงจะเป็นลาวนะ ที่เป็นคนไทยเข้าไปเต็มไปหมด
ค่ะ
โครงการต่างๆในลาวเนี่ยก็ไทยทั้งนั้นช่างก่อสร้างไทยทั้งนั้นแต่ต่อไปในอนาคตผมคิดว่ามันก็จะเป็น
ใช่
นักลงทุนไทยคนไทยนี่แหละที่จะเข้าไปพัฒนาพลังงานหมุนเวียนในประเทศอื่นๆใน
อืม
ในอาเซียน
ค่ะแสดงว่าเราต้องเดินหน้านโยบายเรื่องการสนับสนุนการค้นคว้าวิจัยหานวัตกรรมใหม่ๆเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานหมุนเวียนรวมถึงสร้างบุคลากรของเรานะเท่านี้พอไหมคะท่านปิยสวัสดิ์คะ
ในเรื่องของพลังงานหมุนเวียนเนี่ยผมคิดว่าเราไปได้พอสมควรแล้วนะแล้วก็ มันก็อาจจะมีอีกบางจุดที่ควรจะต้องทำต่อไป ไอ้พวกอุปกรณ์เครื่องจักรบางที
อืม
เราก็ยังไม่ได้ทำเองผมคิดว่าต่อไปก็อาจจะเป็นเป้าหมายในการที่จะเข้าไปทำแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้ามองไกลออกไปนี่นะครับ มันก็ยังมีบางอย่างที่เรายังไม่ได้ทำนะอย่างนิวเคลียร์เนี่ย นิวเคลียร์เป็นตัวอย่างที่ผมคิดว่ายังไงก็อาจจะ
ค่ะ
หนีไม่พ้น คือพลังงานหมุนเวียนอย่างเดียวมันไม่พอ
แต่พลังงานนิวเคลียร์ค่ะ
อย่างแสงอาทิตย์เนี่ยแสงอาทิตย์เนี่ย ก็ผลิตไฟฟ้าได้เฉพาะกลางวัน
ค่ะ
ถ้าจะมีเก็บเอาไว้ก็ต้องมีแบตเตอรี่หรือมีระบบระบบที่จะเก็บซึ่งราคายังแพงอยู่ก็ต้องมีการพัฒนาต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบการจัดหาพลังงานเนี่ย จะพึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งมากเกินไปไม่ได้มันจะต้องมีหลายๆอย่าง ผสมผสานกันเพราะฉะนั้น นิวเคลียร์ผมยังคิดว่าควรจะเป็นเป้าหมายใน ระยะยาว แล้วก็เป็นจุดที่ เรายังช้ากว่าคนอื่นนะเพราะว่าเวียดนามเนี่ย
อืม
เขากำลังสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์แล้ว
ค่ะ
หลายโรง ถ้าบอกว่านิวเคลียร์ไม่ปลอดภัย โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในเวียดนามเนี่ย มันใกล้ไทยนิดเดียวนะครับ
ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นถึงเราได้
ถึงถึงเราได้เพราะนั้นเนี่ยแล้วจริงๆแล้วนิวเคลียร์เนี่ย มันปลอดภัยถ้าเผื่อว่าดูแลให้ดี
อืม
มันก็เป็นเรื่องที่ควรจะต้อง มองไปในอนาคตด้วยอันนี้เรากำลังพูดถึง ในช่วงอีก สิบห้าปียี่สิบปี
อืม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีปัญหาเรื่องภาวะโลกร้อนด้วยต้องไม่ลืม
ค่ะค่ะ
ภาวะโลกร้อนนี่ ทุกประเทศจะต้องลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก แล้วก็มาตรการบังคับที่จะบังคับกับ ประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างไทยเนี่ยมันก็จะมาในไม่ช้านี้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องเตรียมตัวสำหรับ
ค่ะ
ในอนาคตใน ในระยะยาวด้วยอย่าไปคิดว่าเราจะสามารถสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินไปได้เรื่อยๆหรือว่าใช้น้ำมันเยอะขึ้นไปได้เรื่อยๆมันไม่ได้
อืม
เพราะว่าไอ้มาตรการ ของประชาคมโลกเนี่ยมันจะมาในเรื่องของการ บังคับให้ลดการปล่อยแก๊ส เรือนกระจกนะครับเพราะมันก็มีมีข้อจำกัดหลายข้อที่
อืม
ที่ทำให้เรา คงไม่สามารถเดินได้อย่างที่เป็นอยู่ในขณะนี้
ค่ะ
และ จำเป็นต้องมีอะไร เพิ่มเติมไปกว่าเดิม
อยากให้ท่านปิยสวัสดิ์ได้ฉายภาพถ้าหากว่าเรามีการใช้พลังงานนิวเคลียร์ในประเทศไทยเนี่ย มันจะทำให้สถานการณ์ด้านพลังงานของไทยเราเป็นยังไงคะ
ถ้าถ้ามีนิวเคลียร์นะ นิวเคลียร์นี่ก็คือผลิตไฟฟ้าได้ตลอดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมง แล้วก็ค่าไฟฟ้าก็มีเสถียรภาพ
ลดการนำเข้า
อ่าแล้วก็
ลดงบประมาณ
ลด การลงทุนสูงแต่ว่าค่าเชื้อเพลิงมันแทบจะไม่มี แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามัน ไม่มีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกนะครับ เพราะแก๊สเรือนกระจกของโลกทุกวันนี้ กว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากเรื่องของการ ผลิตการใช้พลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย พลังงานเป็นเป้าหมายสำคัญ ในการลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก และถ้าเผื่อว่า เราต้องการรักษาอุณหภูมิของโลก ไม่ให้เพิ่มเกินไปกว่า สอง องศาเซลเซียสตามที่
อืม
ยู เอ็น เอฟ ซี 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 เขาได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้เนี่ยเพื่อบรรเทาผลกระทบของ
ค่ะ
ภาวะโลกร้อนต่อ ต่อสภาพ
ภัยพิบัติต่างๆค่ะ
ภัยพิบัติทั้งหลายเนี่ย ทั่วโลกจะต้องลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก จากกิจการพลังงาน พอสมควรนะนะเรากำลังพูดถึงตัวเลข สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบัน หนีไม่พ้นนะครับที่ ประเทศไทย จะต้องรับภาระในส่วนนี้ด้วยวันนี้อาจจะยังไม่มีมาตรการบังคับแต่มาตรการบังคับ มันจะต้องตามมาในที่สุด แล้วก็ประเทศที่กำลังพัฒนาทั้งหลายเนี่ยที่ ที่จะถูกบังคับเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ยังไม่ยอม ที่จะให้มีการบังคับนะในเวทีโลกโลกก็ยังเจรจาต่อรองกันอยู่
ค่ะ
อย่างจีนอินเดียแต่ ถ้าเราไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นในจีนในอินเดียก็คือว่า เขายังไม่ยอมบังคับให้บังคับใช้แต่เขามีมาตรการเยอะมากในการ
ค่ะ เขาก็บังคับในประเทศเขาเองอืม
ใช่เขาบังคับเขาเอง
ค่ะ
เขาลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจกของเขาเยอะมากและอย่างประเทศจีนเนี่ย เวลาที่บังคับให้ลดเนี่ยเขาบังคับได้นะเขาก็บอกว่าให้โรงงาน X ลด โรงงาน X มันต้องลดนะเขาสั่งเขาสั่งได้เลยนะครับ
สั่งได้ อืม นี่นี่คือแสดงว่าเราต้องเตรียมพร้อมนะกับสถานการณ์ที่เราจะต้องเข้าไปสู่ไปสู่กระแสของโลกด้วยนะคะเอ๊ะแล้วเราจะมีการวัดความพร้อมว่าแล้วไทยเราพร้อมสำหรับพลังงานนิวเคลียร์แล้วหรือเพราะว่าที่ผ่านมาเราเหมือนจะวิ่งหนีตลอดนะหลบพยายามที่จะไม่รับตลอดอะค่ะ
ครับใช่ ใช่ แผนนั้นมันมีอยู่แล้ว ถ้าเผื่อเราจะสร้างโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ ให้เริ่มผลิตไฟฟ้าได้อีกสิบห้าปีมันมีแผนชัดเจนนะว่าจะต้องทำอะไรมันจะต้องเริ่มด้วยการ ศึกษา เริ่มให้การศึกษากับคนเพราะว่าเราต้องการคน ที่จะทำงานในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เราต้องการคนที่จะ ทำงานในองค์กรกำกับดูแลเราต้องตั้งมาตรฐานความปลอดภัยตั้งองค์กรอิสระดูแลเรื่องความปลอดภัยไอ้การเตรียมคนเนี่ยคือจุดที่ ที่สำคัญและใช้เวลานาน ทำตรงนี้เรียบร้อยแล้วถึง ไปหาผู้รับเหมามามาก่อสร้างไอ้การก่อสร้างเนี่ยประมาณหกปี แต่ว่าไอ้ตอนเริ่มต้นเนี่ยต้องเตรียมคนก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยการเตรียมคนเป็นสิ่งที่มีความจำเป็น
อ๋อ
แต่ทีนี้ บอกให้เด็กไปเรียนเรื่องนิวเคลียร์ ไม่มีใครเข้าไปเรียนหรอกครับ ถ้าเผื่อเขามองไม่เห็นอนาคต ถ้าเผื่อรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวดูก่อนจะสร้างไม่สร้างคุณไปเรียนเรื่องนิวเคลียร์ก่อน ไม่มีใครเข้าไปเรียนหรอกครับ
คณะนี้จะไม่มีใครคิดถึงเลยนะคะถ้าถ้าถ้ายังไม่มีทิศทาง
เพราะว่าเขาเคยเคยเจอปัญหามาแล้วไง เพราะเด็กๆเนี่ยเคยเจอปัญหามาแล้ว
อืม
ว่าถูกส่งไปเรียนเรื่องนิวเคลียร์ เรียนไปแล้วจบมาแล้ว
ตกงาน
ไม่มีงานทำเขาก็เลยไปทำงานต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ไปทำงานต่างประเทศที่เกี่ยวกับนิวเคลียร์ทำงานในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์หรือองค์กรกำกับดูแล และไอ้คนที่เป็นเด็กที่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ไปเรียนเนี่ย ตอนนี้ก็อายุประมาณเจ็ดสิบห้าแล้ว
มันต้องเริ่มใหม่นะคะ
ครับ
ต้องเริ่มใหม่แสดงว่าถ้าเกิดเป็นการเตรียมความพร้อมก็ต้องทั้งระบบแต่ว่าถ้าท่านดร.ปิยสวัสดิ์พูดนะคือภายในสิบห้าปีมันเข้าสู่ภาวะที่เราอาจจะต้อง มีพลังงานนิวเคลียร์นี่ก็ไม่ใช่เวลานานเลยนะคะ
อาจจะอาจจะต้องแต่มันต้องเตรียมตัวตั้งแต่บัดนี้
ทันไหมคะท่านสิบห้าปีสำหรับการเตรียมความพร้อม
เอาจริงๆเอาจริงๆทันครับเพราะเวียดนามเนี่ยเขาจะมีก่อนแน่นอนเพราะเวียดนามเขาเริ่มแล้วนะครับ
อืมค่ะเอาละนะครับประเทศไทยของเราเองถ้าจะว่าไปแล้วเรามีความพร้อมหลายอย่างนะแต่สำหรับความพร้อมเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์ซึ่งเป็นพลังงานสำคัญอย่างที่ท่านดร.ปิยสวัสดิ์บอกนะคะว่าอย่างไรก็ต้องมานะคะเรื่องของพลังงานนิวเคลียร์เราก็คงจะต้องติดตามกันแน่นอนขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ นะครับ
ค่ะช่วงหน้าไปติดตามนะกินเที่ยวทั่วไทยต่อค่ะ
ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต เวลาล้มแล้วต้องรีบลุก ฟุตบอลก็เหมือนชีวิต มีครึ่งหลังไว้ให้แก้ตัวใหม่
อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการพลังงานวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ปันพาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าพูดถึงการออกกำลังกายเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ทุกคนนะคะควรจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง วันนี้ปันจึงพาคุณผู้ชมค่ะ มาอยู่กันที่ฟิตเนสเซ็นเตอร์ที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดแห่งนี้นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะที่ปันจะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปชมฟิตเนสเนี่ยเดี๋ยวปันนะคะมาพบกับผู้ดูแลฟิตเนสของที่นี่ค่ะ พี่ปอนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปอ
สวัสดีครับคุณปัน
โอ้โห พี่ปอคะบรรยากาศตอนนี้ สระว่ายน้ำยิ่งใหญ่มาก ชอบมากๆ บรรยากาศดีมาก
ครับผม
ค่ะ
ตรงนี้ถือว่าเป็นอ่าพื้นที่สระที่กว้างพอสมควรนะครับ
ค่ะ
สระของเรานี่เป็นลักษณะแบบ outdoor นะครับรูปตัว L
ค่ะ นอกจากบรรยากาศด้านนอกแล้วค่ะคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวปันจะพาคุณผู้ชม ไปพบกับบรรยากาศด้านในต้องบอกว่าฟิตเนสแห่งนี้นะคะ ได้ผสมผสานความทันสมัย บวกกับความเป็นไทยเนาะไม่ลืมศิลปะต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปะการป้องกันตัว เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อด้านในฟิตเนสกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ โอ้โห พี่ปอคะที่นี่มีเครื่องออกกำลังกายที่ทันสมัย แล้วส่วนใหญ่ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยใช้บริการเป็นคนวัยประวัยไหนบ้างคะ
ส่วนมากจะเป็นวัยทำงานนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าหลังสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเนี่ยก็เขาจะลงมาใช้บริการฟิตเนสของเราที่นี่ครับ
ค่ะ
ครับ
ต้องบอกว่าที่นี่ไม่ธรรมดาตรงที่ว่าไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมมีแบบเครื่องออกกำลังกายแล้วมาฟิตเนสอย่างเดียวนะ ที่นี่มีครบไม่ว่าจะเป็นแอโรบิกโยคะนะคะ แล้วเห็นบอกว่ามีสเต็ปการเต้นอะไรด้วยอ่ะเดี๋ยวให้พี่ปออธิบายแต่ละอย่างเลยละกัน
ครับส่วนอื่นๆก็จะเป็นอ่าในรูปแบบของ Balance นะครับ เป็นการทรงตัวประกอบเพลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นการเล่น weight นะครับ ประกอบเพลงเช่นเดียวกันครับ เพื่อให้อ่ามีความเพลิดเพลินในการออกกำลังกายครับ
ค่ะ
เพื่อให้การออกกำลังกายนี้ได้ได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ประมาณนะฮะ
พี่ปอคิดยังไงตอนแรกถึงแบบเอาเพลงเนี่ย สมัยใหม่มาผสมผสานกับการออกกำลังกาย
เพื่อให้อ่าอย่างทุกวันนี้วัยรุ่นเราก็ก็ให้เป็นไปตามความต้องการของวัยรุ่นนะครับณปัจจุบันนี้
ค่ะบางทีออกกำลังกายอย่างเดียวรู้สึกแบบเบื่ออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ ใช่ครับผม
พอเรามีอะไรที่เข้ามาสมัยใหม่มาผสมผสานเนี่ย
อ่าใช่ฮะ
คนก็รู้สึกว่าอยากออกกำลังกายกันมากยิ่งขึ้นอืมค่ะแล้วในส่วนของศิลปะการป้องกันตัวมีด้วยใช่ไหมคะพี่ปอ
ครับผม ตรงนี้จะเรายังอนุรักษ์มวยไทยอยู่นะครับ ซึ่งเป็น
อ๋อค่ะ
ซึ่งนับว่าเป็นกีฬาหนึ่งที่ที่ขึ้นชื่อสำหรับคนไทยนะครับ
ค่ะ
ยังมีอยู่ครับ
มีการสอนมวยไทยด้วย
ใช่ครับ
อย่างนี้คุณผู้ชมถ้าแบบสนใจนี่ยังไงคะพี่ปอแบบต้องมาเรียนเป็นคอร์สไหมหรือว่าแล้วแต่สะดวกเข้ามา
อ๋อเดี๋ยวก็แล้วแต่สะดวกที่จะเข้ามานะครับ เพราะว่าเราก็จะสอนแบบเบ basic คือขั้นพื้นฐานไปถึงขั้นสูงเลยครับใช่ฮะ
ค่ะ อัน advance เลยอ๋อค่ะ
รวมๆกันก็ก็จะดูดูลูกค้าครับ เพราะว่าลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยบางคนก็เป็นแล้ว บางคนก็ไม่เป็นอะไรเลย
อืมบางคนยังไม่มีพื้นฐานก็เราก็ต้องเริ่มกันใหม่เลยแต่ก็ถือว่าเอาความสมัยใหม่บวกกับศิลปะป้องกันตัวของไทยแบบเดิมเนี่ยแหละมาผสมผสานกันก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะที่ฟิตเนสเซ็นเตอร์โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดแห่งนี้แต่พูดกันตอนนี้บรรยากาศข้างในอาจจะยังไม่เห็นเดี๋ยวปันกับพี่ปอนะคะจะพาคุณผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศข้างในกันเนาะว่าแต่ละห้องแบบโซนไหนมีอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ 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 นะฮะ ครับผม อ่ะครับ
ตามปันมาเลยค่ะ
ครับตามมาเลยนะครับ
อ่าในส่วนนี้ที่เดินเข้ามาปุ๊บเป็นอะไรบ้างคะพี่ปอ
ครับในส่วนฟิตเนสของเรานี้ก็จะมีเครื่องออกกำลังกายประเภท cardio นะครับ
ค่ะ
เหมือนทุกที่นะครับก็จะมีกลุ่ม cardio กลุ่ม free weight และกลุ่ม machine นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตรงหน้าที่เราเห็นนี้เป็นกลุ่ม cardio machine ครับ
ค่ะ
ครับสำหรับ burn หรือเผาผลาญไขมันนั่นเองนะฮะ
อืมค่ะ ค่ะ พี่ปออย่างนี้คุณผู้ชมมาน่ะมีแบบว่าคนดูแลไหมประจำแบบว่าบางคนยังแบบว่าเพิ่งเคยที่แบบอยากมาฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับอ่าในส่วนนี้เราก็จะมีเทรนเนอร์ที่คอยดูแลอยู่แล้วครับ
อืมค่ะ
ครับผม
ในส่วนของแอโรบิกต่างๆนี่ส่วนใหญ่ผู้หญิงชอบชอบมาออกกำลังกายที่นี่ไหมคะพี่ปอ
ครับแน่นอนครับ <laughs> ผู้หญิงส่วนมากจะชอบ
อืม
ชอบเต้นเพราะเชื่อว่าการเต้นเนี่ยเป็นการเผาผลาญที่ดีแล้วก็เพลิดเพลินไม่เบื่อครับผมทำให้หุ่นสวยด้วย
ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจอยากมาฟิตเนสที่โรงแรมสวิสโซเทลเลอคอนคอร์ดแห่งนี้ สามารถมาได้ในช่วงเวลาใดบ้างที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงคะ
ครับอ่าที่นี้ก็เปิดหกโมงเช้าถึงสี่ทุ่มครับทุกวันครับไม่เว้นนักขัตฤกษ์นะฮะเชิญมาได้เลยนะครับ
โอ้โห ก็จะเห็นว่าบรรยากาศจริงๆก็ดูโล่งโปร่งสบายเนาะคุณผู้ชมก็ได้เห็นวิวแบบว่าข้างๆก็จะมีธรรมชาติมีสระว่ายน้ำด้วย
ใช่ครับพื้นที่สระว่ายน้ำในย่านนี้ก็ก็ที่นี่ถือว่ากว้างขวางนิดนึงนะฮะ
ค่ะแบบบางท่านบอกว่าไม่อยากฟิตเนสไปว่ายน้ำก็ได้เหมือนกัน
ครับเราก็เปลี่ยนมิติการเล่นก็ได้ครับถ้าเบื่อถ้าเบื่อการเล่นเวทตรงนี้นะครับก็ไปสามารถว่ายน้ำได้ด้านนอก
อืมค่ะก็ถือว่าการออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญตอนนี้นะคะเพราะว่าส่วนใหญ่คนวัยทำงานแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นเยาวชนเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าการออกกำลังกายเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วที่นี่ก็ได้ผสมผสานนะคะทั้งศิลปะสมัยเก่าเนาะอย่างเช่นมวยไทยรวมกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ในเครื่องเล่นต่างๆนะคะทำให้
นะฮะ ครับ ใช่ครับ ใช่
เรียกว่าเป็นที่ออกกำลังกายที่ครบวงจรทีเดียวนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ปอแล้วก็โรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปันก็แอบพี่ปอมาค่ะมาเล่นฟิตเนสเลยนะคะต้องบอกว่าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถมาได้ที่ฟิตเนสเซ็นเตอร์ค่ะโรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดแห่งนี้รับรองว่าสุขภาพของคุณนะคะก็ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งค่ะและคุณผู้ชมสามารถกลับมาพบกับรายการพลังงานวันนี้ได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ค่ะหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งทาง ที เอ็น สอง วันนี้ค่ะปันต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ